มาครับทุกคนมาทดสอบประสิทธิภาพของรองพื้น IKEMEN ว่าสงกรานต์เนี่ย จะหลุดหรือเปล่า ลองกัน เฮ้ยเฮ้ย มาอยู่ก็มืด ไปยัง แก้ มาพร้อมแล้วพร้อมเล่นสงกรานต์แล้ว นะครับ หน้าเนียนใส่กริปนะครับ ตรงนี้นิดหนึ่ง ไปเราไปทดสอบกันดีกว่าไป มาครับทุกคนเราก็จะมาลองทดสอบกันนะครับว่า รองพื้นของ IKEMEN เนี่ยจะกันน้ำได้จริงหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราขอน้ำก่อนน้ำแค่มีขันหาขันก่อน อุปกรณ์ก็ไม่มีอะไรก็ไม่มีทุกคน เราเอาถ้วยข้าวแล้วกันใส่น้ำมานะครับ เราก็ต้องแกล้งโดนสาดนะครับ โดนสาดแบบเบาๆก่อนเบาๆก่อนเบาๆก่อนครับนี่ทุกคนเห็นไหมนี่คือหน้าที่ลง IKEMEN เรียบร้อยแล้วนะครับ โดนสาดเบาๆเบาๆ เห็นไหม โดนสาดแล้วนะอุ้ยไม่ยากสาดอะสาดไงวะ ผมจะไปก่อนปะเนี่ย เราต้องสาดยังไงให้ตัวเองหล่อทุกคนต้องแบบ อ๋อโดนสาดแล้วอ๋อโดนสาดแล้ว สมัยนี้อาจจะสาดแรงมันอาจจะแบบแค่เอาประน้ำ เพื่อนแล้ว ยังไม่หลุดนะทุกคน หลุดปะวะไม่หลุดนะ ไม่หลุดนะไม่มีติดมือเลยนะ ก็ยังหน้าก็ยังเนียนเหมือนเดิมนะทุกคน อ๋อ สาดปึ้มอ๋อ ไม่หลุด ไม่หลุด เฮ้ย ยังดีอยู่ ถือว่าได้นะเนี่ยถือว่า โอเคเลยนะครับทุกคนตอบโจทย์นะครับสำหรับ IKEMEN รองพื้นผู้ชายนะครับสงกรานต์นี้ถ้าใครที่อยาก เล่นอยากดูดีแบบไม่ ไหลนะครับดูดีแบบที่ ปกปิดมิดชิดนะครับผมแล้วก็นี่ไม่ไหลด้วยนะครับลองไปหาซื้อกันนะครับผม IKEMEN นะครับ มาใหม่นั่น สดชื่นดีวะ ร้อนได้จัง
วันตรุษหยุดการหยุดงานสัง